สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ DK อะไหล่แต่งครับ วันนี้นะครับผมจะพามา ชมเรื่องลิ้นเร่งกันนะครับ ว่าใส่ลิ้นโตไปเนี่ย มันจะมีประโยชน์มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เรามาดูกันลิ้นเร่งกันก่อนนะครับ ลิ้นเร่งนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ เปิดรับอากาศนะครับ เข้าไป ในตัวคอไอดีนะครับ ถ้าพูดภาษาง่ายๆก็ คล้ายๆกับเทอร์โบครับ ตัวนี้จะเป็นลิ้น R18 นะครับ ลิ้นเร่งนะครับ แบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็จะมีลิ้นไฟฟ้านะครับลิ้นสายนะครับ อันนี้คือเป็นลิ้นสายนะครับ จะเป็นสายคันเร่งนะครับ เป็นแบบแมนนวล ส่วนตัวนี้เป็นลิ้นไฟฟ้านะครับ จะใช้ ไฟฟ้าในการควบคุมนะครับ ต่อมานะครับขนาดของลิ้นนะครับ ลิ้นเดิม GK นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 50 มิลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนลิ้น L18 นี่อยู่ประมาณ 55 มิลนะครับ 55-58 มิล ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลิ้น K24 นะครับ ขนาด 60.5 มิลนะครับ ตัวนี้ ข้อดีนะครับของการเปลี่ยนลิ้นนะครับ ก็เหมือนเทอร์โบครับเหมือนกับเราใส่เทอร์โบใหญ่นะครับ แต่ว่าในรถ A ก็จะเป็นลิ้นเร่งอย่างนี้แทน บางคนก็ถ้าถามว่าทำไมบางคนใช้ลิ้นเดิมคว้านดียังไง ก็ลิ้นเดิมคว้านนะครับ เซ็นเซอร์ทุกอย่างมันอยู่ที่เดิม แล้วก็กล่องก็ยังจำค่าของเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนลิ้นเดิมคว้านจะไม่ต้องทำอะไรกับตัวกล่อง ECU เลย ก็ได้ขนาด ใบที่ใหญ่ขึ้น ประมาณสัก 2 มิลนะครับ ก็ไปโม้กับเพื่อนได้ว่าเราใช้ลิ้นเดิมนะ อัตราเร่งก็ดีมันดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ ดีเท่าเป็นลิ้นใหญ่จริงๆนะครับ อย่างเนี้ย R18 เนี่ยขนาดความโตมันใหญ่ของเดิมประมาณสัก 5 มิลนะครับ แล้วก็พวกรอบพวกอะไรก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ตั้งได้อยู่นะครับ ใหญ่กว่า แล้วก็รูตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องแปลงนะครับ ตัวนี้อินลิ้น R18 สามารถใส่ได้เลย แล้วก็ราคาถูกนะครับ ลิ้น R18 นะครับ ถ้าเราไปหาซื้อตามทั่วไปตามเชียงกงนะครับ ก็ราคาไม่ข้าม 2,000 นะครับ ก็ได้ลิ้นใหม่ มาเลย ก็มีแค่อุดด้านหลังนะครับ อุดตรงนี้ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราลิ้นเดิมไปคว้านนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ตกพอๆกันครับ แต่ว่าก็เสียตัวลิ้นเดิมไป เผื่อเราอยากกลับเดิมเนี่ยเราก็ จะกลายเป็นใช้ลิ้นคว้านตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นลิ้น K24 นะครับ K24 ตัวนี้ก็ ตัดทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ทีนี้ลิ้นตัวนี้นะครับ มันจะใส่คอ ID พวก L12 L15 แล้วก็ R18 ไม่ได้นะครับ เราต้องการทำการสไลด์รูนะครับ ฝั่งนี้นะครับสองรูนะครับ ถึงจะสามารถใส่กับคอ ID L12 L15 R18 ได้นะครับ ทีนี้ปัญหาของลิ้นใหญ่มากๆนะครับ รอบเครื่องจะสวิงนะครับ ต้องใช้โปรแกรมแท้นะครับ ในการ calibrate ตำแหน่งเซ็นเซอร์ทุกอย่างใหม่ อันนี้ก็คือข้อเสียของลิ้นใหญ่นะครับ ต่อมานะครับเป็นลิ้นสายนะครับ ลิ้นสายนี่จะควบคุมด้วย สายคันเร่ง ทุกอย่างอยู่ที่เท้าเราหมดเลยนะครับ ตรงนี้ จะเปิดเร็วปิดเร็วนะครับ ตาม ระยะของเท้าเลยนะครับ แต่ลิ้นไฟฟ้านะครับ จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า เพราะฉะนั้นจะมีการ มีอาการลิ้นหรี่บ้างในบางจังหวะนะครับ แล้วก็มีรอบสวิงบ้าง ในบางจังหวะนะครับ แต่ถ้า remap เนี่ยลิ้นใหญ่จะค่อนข้าง calibrate ยากพอสมควรนะครับ นอกจากจะมีโปรแกรมแท้โปรแกรมที่ เจ๋งๆพอสมควรนะครับ ข้อดีของลิ้นไฟฟ้านะครับก็คือ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ1แล้วก็ได้ความ smooth นะครับ เพราะว่าเวลาเรากดคันเร่งไปเนี่ยคันเร่งจะมีการ delay นิดนึง ทำให้รอบมัน smooth นะครับ กดไปนิ่มๆเลย แต่ข้อเสียก็คือเหยียบไปสักพักนะครับ จะมีอาการลิ้นหรี่นะครับแบบเหยียบรอบสูงมาก หรือบางคันนะครับรถก็จะตัดเข้า safe mode เลยนะครับ ทีนี้มาทางลิ้นสายนะครับ ลิ้นสายนะครับ จะให้อัตราเร่งที่ค่อนข้างเร็วนะครับ เร็วมากๆ ก็คือตามเท้าเลย แต่ข้อเสียนะครับก็คือต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ตัดต่อสายไฟเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ เปลี่ยน map ควบคุมนะครับ อันนี้ map อยู่ด้านล่างนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับ จะใช้เป็น map B นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ลิ้น B นะครับ ส่วน map นะครับ ผมจะใช้เป็น map 2J Turbo นะครับ ตัวนี้เป็น map ม่วงนะครับ ตัวนี้ที่ใช้กันอยู่ แล้วก็จะมีเจาะสาย map นะครับ แล้วก็แปลงสายคันเร่งนะครับ เข้ามาในตัวรถนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต้องแปลงอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือขาคันเร่งนะครับ ขาคันเร่งของเดิมจะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแล้วก็เป็นไฟฟ้านะครับ เราต้องแปลงเอาขาคันเร่งของรุ่นอื่นมาใช้นะครับ แล้วก็ทำงานเชื่อมจุด ยึดทุกอย่างให้อยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็วัด ความยาวอะไรเรียบร้อยเลย แล้วก็เลือกก่อนนะครับว่าชอบไหน ถ้าชอบนิ่มนวล นิ่มนวลใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ก็แนะนำเป็นลิ้นไฟฟ้านะครับ ส่วนใครชอบดิบเถื่อนนะครับ ก็แนะนำเป็นลิ้นสายนะครับ ลิ้นสายตัวนี้ครับ 70 มิลนะครับ มันก็มีหลายขนาดนะครับ 70 72 74 นะครับ จนถึง 80 มิลนะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะครับ ก็อย่าลืมเลือกให้ match กับตัวเครื่องเราด้วยครับ ถ้า remap ทั่วไปก็แนะนำ R18 ก็พอนะครับ หรือถ้าใครมีกล่อง stand หรือว่าอย่างเงี้ยก็เป็น K24 ได้ครับ ความรู้สึกนะครับ คนละอารมณ์เลยครับ อารมณ์แบบโบใหญ่มาเลย รอบฟาดเหมือนโดนถีบมาเลยครับ แรงมาก ทีนี้ก็อยู่กับการจูนด้วยนะครับ ของช่างแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของลิ้นไฟฟ้าแล้วก็ลิ้นสายนะครับ ก็ลองเลือกใช้กันนะครับ ว่าชอบแบบไหน ท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ